สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์ธยากรพระเครื่องเนาะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องจะมาทำคลิปเปิดกล่องอีกแล้วนะ นี่นี่ปิดไว้ก่อน ปิดที่อยู่ไว้ก่อน อ่า นี่เบียร์เพิ่งจะปิดพระนะคะ ในกล่องนี้จะมีพระไพรีพินาศปี สามสิบ นะคะ หรือว่าพระไพรีพินาศทหารไทยนะคะ นี่จะมีกี่องค์ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน อันนี้เพิ่งจะปิดมาเมื่อ สองสาม วันก่อนของเพิ่งจะถึงนะคะนี่เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเลยนะอ่ะชึบตอนนี้นะคะเบียร์ได้ทำช่อง TikTok ด้วยนะคะฝากนะเบียร์ขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube นะคะ ฝากไปกดติดตามที่ช่อง TikTok อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะ เดี๋ยวเบียร์จะขึ้นเป็นชื่อของ TikTok ไว้ตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ TikTok ข้างล่างให้ด้วยนะ ยังไงเบียร์ก็ขอฝากพี่ๆทุกท่านไปติดตามเป็นกำลังใจให้เบียร์อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นี่ นี่เลย ว้าว นี่เป็นพระไพรีพินาศปี สามสิบ ธนาคารทหารไทยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะมากและนิยมมากๆณปัจจุบันนี้ก็คือเรียกได้ว่านิยมตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ก็ยังคงนิยมอยู่นะคะ เป็นพระกิ่งพระไพรีพินาศแบบหล่อโบราณนะคะ เนี่ยได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า องค์ครบเลยนะ ได้มา ห้า องค์ และกล่องเดิมๆทุกองค์นะคะ สวยเดิมพร้อมกล่องเดิมทุกองค์นี่กล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ได้มา ห้า องค์แบบนี้เลยนะคะอ่ะกล่องก็จะมีสีส้มบ้าง สีแดงบ้างนะคะ ซึ่งพระไพรีรุ่นนี้เขาจัดสร้างออกมาก็คือเนื้อชนวนโบราณ เขาจะใช้เป็นเนื้อชนวนโบราณนะคะ นี่สีเขียว กล่องสีแดงนะคะ นี่ได้มา ห้า องค์พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยและสวยทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน หล่อโบราณนะคะ ในบางจุดเนี่ยเขาอาจจะหล่อไม่เต็มบ้างไม่ติดบ้างนะคะอืมเพราะว่ามาในรูปแบบหล่อโบราณแล้วก็การตอกโค้ดเนี่ยจะใช้การตอกโดยใช้มือคนตอกนะคะ อาจจะติดเต็มบ้างแล้วก็อาจจะไม่ติดเต็มแล้วแต่นะคะ แรงของคนตอกเนี่ยก็จะไม่เท่ากันในแต่ละครั้งนะส่วนใหญ่ก็คือจะตอกครั้งเดียวเล็งแล้วก็ตอกโบกทีเดียวเลยนะ แรงมืออาจจะไม่เท่ากันเบี้ยวไปทางซ้ายทางขวาบ้างนะคะ แต่ว่าโค้ดเนี่ยเขาจะตอกอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะอ่านี่ด้านข้างก็จะมีรอยแบบตะไบเก็บงานอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีรอยตะไบที่แขนเนาะด้วยความที่เขาเป็นแบบหล่อโบราณนะคะ ด้านข้างแขนเนี่ยก็จะมีรอยตะไบเก็บงาน บางองค์เนี่ยก็จะมีรอยตะไบบนเศียรด้วยนะ บนด้านข้างอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นบล็อกสองบล็อกประกบกันอย่างนี้เนาะแล้วก็หล่อเอามวลสารหล่อเข้าไปนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นองค์พระแบบนี้นะคะ จมูกแน่นทุกองค์เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องก็มาทำคลิปเปิดกล่องสั้นๆแบบนี้นะคะ ก็สนุกสนุกเนาะไม่มีอะไรมากมาเมาท์มอยกันนะคะ ตอนนี้เนาะเบียร์ก็รับเช่าอยู่นะ ใครที่มีพระไพรีพินาศปี สามสิบ ธนาคารทหารไทยแบบนี้นะคะ ส่งรูปเข้ามาให้เบียร์ได้เลยนะคะ รับเช่าอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเบียร์เลยนะคะ ไปแล้วแล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ